สวัสดีครับผมพอดีเพิ่งสั่งเห็ดตับเต่ามาจากเชียงใหม่นะครับเพิ่งแกะกล่องเมื่อวานนี้เอง คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะครับสั่งมาไว้กินด้วยแล้วก็จะมาทำหัวเชื้อเห็ดตับเต่าแบบง่ายๆให้ดูด้วยนะครับวิธีการก็ไม่ยากครับสปอร์ส่วนใหญ่อยู่ที่ดอกเห็ดแก่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่บริเวณโคนเห็ดหรือตีนเห็ดนั่นเอง เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เกาะอยู่กับรากพืชก็ตัดเอาเศษตีนเห็ดมาทั้งหมดเลยนะครับตามคลิปนี้เลยดอกแก่ๆก็เอามาทั้งดอกเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเห็ดที่เราจะไปกินเนี่ยล้างด้วยน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับน้ำในถังนี้ผมเอามาจากสระนะก็ล้างตามปกติครับล้างให้สะอาดเพื่อให้สปอร์เนี่ยหลุดออกมา เสร็จแล้วครับก็เทเศษตีนเห็ดเนี่ยใส่ในถัง ถังนี้มีความจุ 20 ลิตรน้ำในถังที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำซาวข้าวนะครับที่ผมเก็บไว้เมื่อ2วันก่อนเทเศษตีนเห็ดลงไป จากนั้นก็เทน้ำที่ล้างเห็ดเนี่ยตามลงไปนะครับ ปริมาตรสัดส่วนไม่ต้องไปฟิกขอแค่มีสปอร์เห็ดเยอะก็พอนะครับสูตรผมนะ จากนั้นก็ขยำให้สปอร์เนี่ยละลายออกมากับน้ำให้มากที่สุดครับ เสร็จแล้วครับผมก็จะเติมน้ำซาวข้าวที่เก็บไว้เหมือนเดิมครับ ปริมาตรสัดส่วนไม่ได้กำหนด ไม่ได้มีอัตราส่วนที่แน่นอนขอแต่ว่ามีส่วนผสมของสปอร์เห็ดมีเศษตีนเห็ดเศษดอกเห็ดเยอะก็พอ1 ใน 4 ของถังนะครับที่ผมใช้นะมันจะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผมก็จะเติมหัวเชื้อเห็ดตับเต่าลงไปหัวเชื้อขวดนี้ผมสั่งมาเหมือนกันสั่งซื้อมานะครับเป็นหัวเชื้อสูตรเข้มข้นเขาขายขวดละ100 บาท อันนี้หาซื้อในเพจได้ทั่วไปนะครับผมไม่ได้ขายนะจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะปิดด้วย มุ้งเขียวนะครับเพื่อไม่ให้แมลงวันเข้าไปแค่นั้นเองอากาศเข้าไปได้นะครับแต่แมลงวันห้ามเลย จากนั้นก็วางไว้ในที่ร่มอีกสักประมาณ5วัน7วันผมถึงจะนำไปใส่เชื้อ ในแปลงที่เตรียมไว้สำหรับเพาะเห็ดตับเต่าคงได้อัปเดตให้ชมนี่คือวิธีการทำหัวเชื้อเห็ดตับเต่าจากเศษตีนเห็ดแล้วก็จากดอกเห็ด ทั้งแก่ทั้งหนุ่มจากน้ำล้างเห็ดนะครับสามารถทำได้เพราะว่าสปอร์เห็ดเนี่ยมันอยู่ในแทบทุกส่วนของดอกเห็ดแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือดอกเห็ดแก่นะครับเพราะว่า ใต้หมวกดอกเนี่ยมันจะมีสปอร์เห็ดอยู่เยอะ แต่วิธีนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับ อันนี้ผมสั่งที่ไหนไม่ได้จริงๆ อันที่จริงผมอยากได้ดอกเห็ดแก่นั่นแหละ แต่พอดีเขาเหลือแค่ไซส์นี้ เขาก็เลยส่งมาให้นะครับ การแพ็คก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แทนที่จะใส่ถุงให้มันมิดชิดซะหน่อย อันนี้ใส่กล่องมาเลย ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับเห็ดที่สั่งมาล็อตนี้ เพราะว่าผมจะทำหัวเชื้อ ก็ทำหัวเชื้อได้ 2 ถังครับ ก็ประมาณ 40 ลิตร หัวเชื้อเห็ดตับเต่าเนี่ยสามารถเก็บได้นานหลายเดือนนะครับ แต่ต้องเก็บในที่ร่มให้อากาศผ่านได้ แต่แสงแดดเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราในกลุ่มแอคโตไมคอไรซาที่อาศัยอยู่กับรากพืช โอเคครับ ถ้าใครมีดอกเห็ด หรือถ้าพอหาซื้อได้ก็ลองทำดูนะครับ แต่แนะนำให้เป็นดอกเห็ดแก่นะ มันจะสปอร์เยอะกว่านี้นะครับ วิธีการการใส่น้ำซาวโค้งซาวข้าวเนี่ย มันก็เพื่อเป็นแหล่งพลังงานของเชื้อราของจุลินทรีย์นะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ เติมพลังงานมันจะได้ขยายเชื้อราไปเรื่อยๆ ในน้ำหมักของเรานะครับ เป็นน้ำหมักสูตรเข้มข้นที่สามารถทำเองได้ง่าย ลองทำดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ